สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ จะเป็นการอ่านดวงนะคะ ประจำวันนะคะ สถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ประจำวันศุกร์นะคะ ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ รวมถึงใครที่ชอบในเรื่องของการดูดวงแบบไลฟ์สดนะคะนะไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ หมอฟ้าก็มีช่องเพจช่อง Facebook นะคะนะจะเป็นการไลฟ์สดดูดวงฟรีสัปดาห์หนึ่งประมาณสองครั้งนะคะสำหรับใครที่เข้ามาทางช่อง YouTube นี้นะคะนะก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์กันเลยนะคะ มาดูนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนเกิดวันอาทิตย์เจ็ดไม้เท้านะคะ งานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เจ็ดไม้เท้าวันนี้จะมีในเรื่องของการแข่งขันนะคะนะ การค้าขายหรือว่าทำงานอะไรก็แต่ก็ตามแต่นะคะ จะมีในเรื่องของการแข่งขันงานหัวงานประมูลนะคะ เกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะนะ ให้เต็มที่นะคะนะทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ The Moon นะคะ The Moon เป็นในเรื่องของความคิดนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์นะคะ การใช้ในเรื่องของการจินตนาการนะคะ แนวอาร์ตแนวศิลป์นะคะนะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของงานที่ตัวเองทำอยู่นั่นเองนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการออกแบบนะคะนะ รวมถึงสิบเหรียญนะคะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะการขยับขยายการต่อเติมการต่อยอดธุรกิจนะคะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการที่แบบอยากจะลงทุนอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้ให้มีความรอบคอบด้วยนะคะนะรวมถึงคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่ามีฝีมือนะคะนะมีความรู้มีความสามารถเฉพาะตัวนะคะนะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้หันมองดูตัวเองนะคะ ว่าเรามีความสามารถทางด้านใดนะคะนะมีความรู้ทางด้านใดที่เป็นพิเศษนะคะ ให้นำความรู้ความสามารถของตัวเองตรงนั้นนะคะ ไปใช้นะคะนะแล้วจะประประสบผลสำเร็จในเรื่องของธุรกิจนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เป็นของตัวท่านเองนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์การเงินไม่ติดขัดนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์นะคะนะหรือใครบางคนช่วงนี้การเงินอาจจะหมดไปกับการต่อยอดธุรกิจนะคะนะการหาความรู้ให้กับตัวเอง การลงทุนนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมที่อยู่ที่อาศัยนะคะนะต่อเติมบ้านก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารนะคะนะทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อสิ่งต่างๆ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ส่วนใหญ่จะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะ เรียกว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้พูดได้คุยกันนะคะนะเรียกว่าอาจจะดูหมางเมินห่างเหินกันไปบ้างนะคะ ความรักช่วงนี้นะคะ หรือใครบางคนนะคะ อาจจะกำลังอยู่ในสภาวะน้อยใจคู่ครองน้อยใจคนรักนะคะ อยู่ในสภาวะอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงด้วยนะคะ ช่วงนี้นะ ก็เรียกว่าอย่าคิดอะไรที่มันยังมาไม่ถึงนะคะนะ อย่ากังวลใจไปเกินเหตุนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่นะคะน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะ อาการวิงเวียนศีรษะนะคะ รวมถึงใครบางคนนะคะ นอนดึกดึกดื่นดื่นช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับเลยนะคะ The Moon นะ ก็เรียกว่ามีเรื่องนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดนั่นเองนะคะนะอาจจะอยู่ในสภาวะ เอ่อเครียดนะคะนะช่วงนี้ก็เรียกว่าควรจะปล่อยวางบ้างนะคะนะหากิจกรรมหาอะไรทำเสริมนะคะ ออกกำลังกายวิ่งนะคะนะหรือปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ นั่งสมาธิก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับใครที่นอนไม่หลับนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าก่อนนอนให้สวดมนต์นะคะ นั่งสมาธินะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการอ่านหนังสือนะคะนะจะทำให้หลับสบายมากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นการสวดมนต์ช่วงเช้านะคะ หรือว่าช่วงก่อนนอนก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่า The Moon บางคนก็ดูในเรื่องของซีรีส์ดึกๆนั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะ ถ้าถามในเรื่องของโชคลาภนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์โชคลาภมีนะคะ ลองดูนะคะ ตัวเลขจากความฝันนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่ที่อยู่ที่อาศัยจะให้โชคนะคะ แต่ถ้าตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะนะ ก็มีเลขเจ็ดนะคะ เลขแปดแล้วก็เลขศูนย์นะคะ ที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะจ๊ะ คนเกิดวันจันทร์เจ็ดเหรียญ ช่วงนี้กำลังมองในเรื่องของการเงินนะคะนะเจ็ดเหรียญเป็นในเรื่องของการที่แบบมองในเรื่องผลกำไรนะคะนะ ในสิ่งที่ตัวเราทำนั่นเองนะคะ เด็กถือดาบระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะ อาจจะเกิดการทะเลาะกันมีปากเสียงกันมีเรื่องขัดแย้งกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ หรือบุตรบริวารลูกหลานนะคะ อาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้นะคะนะ อาจจะมีคนที่เขาเดือดร้อนนะคะนะ มาขอความช่วยเหลือจากเรานะคะนะ มาขอคำปรึกษาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสองดาบนะคะ ถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานจะเกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจนะคะ เกี่ยวข้องในเรื่องของการสื่อสารออนไลน์นะคะในโลกออนไลน์ในโลกสื่อโซเชียลนะคะรวมถึงสองดาบจะเกี่ยวข้องในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาการค้ำประกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะถ้ามีในเรื่องของการค้ำประกันนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้อ่านเอกสารสิ่งต่างๆให้ดีให้รอบคอบก่อนนะคะนะก่อนที่จะเซ็นหรือว่าช่วยเหลือใครนะคะ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่ใจดีนะคะมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะเรียกว่า เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะคนรอบข้างมักจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้นะคะถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะคิงถ้วยก็เรียกว่าดวงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะนะรวมถึงตัวเราเองอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะวันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของเครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานนะคะเน็ต ไวไฟ อาจจะมีเหตุให้ต้องล่มนะคะนะ ข้าวของอาจจะเกิดการพังการเสียหายทำให้หน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างติดขัดหยุดชะงักล่าช้าไปนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนเกิดวันจันทร์นะคะวันนี้การเงินจะหมดไปกับบุตรบริวารลูกหลานนะคะจะหมดไปกับการซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะนะหรือว่าโน้ตบุ๊กใหม่ด้วยนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะต้องนำเงินเก็บเงินเก่าออกมาใช้ก่อนนะคะช่วงนี้นะคะค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะแต่ก็ยังเรียกว่ายังดวงดียังโชคดีนะคะมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะต้องระวังในเรื่องของคำพูดนะคะทัศนคติความคิดเห็นอาจจะมีข้อขัดแย้งกันมีข้อ โต้เถียงกันนะคะนะเรียกว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันอยู่ตลอดเวลานะคะ เรียกว่าให้ใจเย็นก็แล้วกันนะคะแต่บางคู่นะคะก็เรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะนะได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะก็เรียกว่าไม่เป็นเหมือนกันหมดทุกคู่นะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้เรียกว่า มีคนดีๆเข้ามาเหมือนกันนะแต่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครมากกว่านะคะคนโสดก็เรียกว่าโสดต่อไปก่อนนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของของแหลมของมีคมนะคะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะการถูกมีดบาดนะคะนะหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของความดันไมเกรนสายตาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเรียกว่าช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็แล้วกันนะคะเพราะว่าบางคนก็อยู่กับหน้าจอคอมนะคะหน้าจอโทรศัพท์มือถือมากเกินไปนั่นเองนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนเกิดวันจันทร์ไม่ค่อยมีโชคลาภนะ แต่ถ้าชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคจริงๆลองดูนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ของสองตัวท้ายเนาะสลับไปสลับมาให้ดีนะคะหรือใครที่ชอบในเรื่องของการซื้อลอตเตอรี่นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ซื้อกับคนที่เขาเอ่อพิการนะคะนะจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่คนชราก็ได้หมดนะคะ ถ้าตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขเจ็ดเลขหนึ่งและก็เลขสองนะคะคนเกิดวันจันทร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับกับเด็กพิการนะคะนะ กับเด็กพิการสถานเด็กกำพร้านะคะนะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะเพราะว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ดูเหมือนกับติดขัดนะคะมีคนมาขัดแข้งขัดขาอยู่ตลอดเวลานะคะคนเกิดวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะ หนึ่ง สองสามมาดูนะคะคนเกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารคิงดาบนะคะเรียกว่าวันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะหรือใครบางคนนะคะอาจจะทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนั่นเองนะคะอัศวินไม้เท้านะคะจะได้รับข่าวดีนะคะนะจะมีการเริ่มต้นที่ดีชีพจรลงเท้านะคะการเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะนะอัศวินไม้เท้าช่วงนี้ก็เรียกว่าต้องมีความกระตือรือร้นให้มากขึ้นนะคะคนเกิดวันอังคารนะห้าถ้วยเรียกว่าเป็นไพ่ของลักษณะคนที่ย้ำคิดย้ำทำนะคะมักจะทุกข์ในเรื่องของความคิดนะคะตกอยู่ในภวังค์นะคะตกอยู่ในเอ่อเรียกว่าความเศร้านะคะความคิดถึงนะคะนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเดินออกมาจากตรงนั้นได้นะคะนะเรียกว่าสิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นนะคะ ถ้าเรื่องของหน้าที่การงานนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะนะจะมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามานะคะงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะงานมากนะคะนะแต่ก็เรียกว่าจะผ่านพ้นไปในทางที่ดีนะคะรวมถึงนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะนะคิงเหรียญขึ้นมานะคะใครบางคนกำลังมีความรู้สึกว่าอยากจะได้ในเรื่องของรถยวดยานพาหนะนะคะมีโอกาสที่จะได้ด้วยเช่นกันนะคะการเงินช่วงนี้นะคะคนเกิดวันอังคารเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะลำแข้งลำขาของตัวท่านเองทั้งนั้นเลยนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะไปงานอวมงคลด้วยนะคะในวันนี้เรียกว่าอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะนะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะเรียกว่าใครบางคนนะคะยังคิดถึงความรักครั้งเก่าๆนะคะยังคิดถึงอดีตนะคะนะยังจมปลักอยู่กับความรักครั้งเก่าๆนั่นเองนะคะเรียกว่าอาจจะมีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะในปัจจุบันนะคะ หรือบางคู่นะคะอาจจะกำลังอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าน้อยใจกันนอยกันนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะนะอาจจะด้วยสภาวะหน้าที่การงานนะคะหลายสิ่งหลายอย่างนั่นเองนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้พบรักเหมือนกันนะคะเรียกว่าเดินทางแล้วจะได้พบรักนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะนะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่ช่วงต้นคอนะคะจะรู้สึกหนักๆนะคะช่วงนี้หมอฟ้าแนะนำให้คนเกิดวันอังคารนะคะทำบุญกับโลงศพกับคนตายนะคะนะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านนะคะรวมถึงใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะลองดูนะคะวันนี้คนเกิดวันอังคารนะคะโชคลาภมีนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะคะแต่ถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะวันนี้ก็จะมีเลขหนึ่งนะคะนะเลขหนึ่งแล้วก็เลขห้านะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันพุธนะคะ มาดูนะคะคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธคิงไม้เท้านะคะวันนี้ก็เรียกว่าการจัดการการวางแผนงานการวางโครงการการมีไอเดียการมีโปรเจกต์สิ่งต่างๆนะคะนะที่รออยู่นั่นเองนะคะคิงไม้เท้าจะโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนการศึกษานะคะเรียกว่าคนเกิดวันพุธเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นนะคะไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่เฉยนะคะในช่วงนี้ สามถ้วยนะคะงานเลี้ยงงานฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะงานอบรมงานสัมมนางานบุญงานขึ้นบ้านใหม่นะคะภาษีสังคมเยอะนะคะคนเกิดวันพุธนะรวมถึงกินเก่งทานเก่งด้วยนะคะช่วงนี้ใช้เงินเก่งนะคะนะ คิงเหรียญนะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะหน้าที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะรวมถึงคนเกิดวันพุธนะคะนะจะโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนนะคะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะนะ จะได้รับข่าวดีนะคะสิ่งที่คิดและหวังเอาไว้จะประสบผลสำเร็จนะคะนะรวมถึงมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะคนเกิดวันพุธกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งแต่หาเก่งนะคะนะหรือใครบางคนนะคะก็เรียกว่าได้คู่ครองได้คนรักที่ดีนะคะเกื้อหนุนสนับสนุนนะคะนะ เอ่อเรียกว่ามีคนคอยอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารจะได้รับข่าวดีการค้าการขายหมอฟ้ามองว่า เอ่อยังมีกำไรเข้ามานะคะนะใครที่ทำกิจการเกี่ยวข้องในเรื่องของอาหารการกินน้ำขนมนมเนยนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับ งานที่แบบเอ่อห้องเช่านะคะอพาร์ตเมนต์นะคะนะ มีโครงการใหม่ๆเข้ามานะคะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันพุธสามถ้วยเป็นไพ่ของการที่แบบมีโอกาสที่จะได้พาครอบครัวคนรักนะคะนะเดินทางไปพักผ่อนนะคะไปทานข้าวนอกบ้านนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานปาร์ตี้เล็กๆนะคะภายในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคนโสดนะคะช่วงนี้โฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะแต่สามถ้วยก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักได้พบข่าวดีนะคะคนมีคู่มีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันพุธโดยรวมแล้วนะคะนะเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะแต่ถ้าใครเจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ รวมถึงใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนเกิดวันพุธวันนี้โชคลาภมีนะคะมีคิงเหรียญขึ้นมานะคะแต่ถ้าตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลขหนึ่งเลขสามแล้วก็เลขศูนย์นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะ มาดูนะคะคนเกิดวันพฤหัสคนเกิดวันพฤหัส The Fool นะคะเรียกว่าวันนี้มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะเดินทางไปพักผ่อนไปตากอากาศนะคะชิว The Fool ก็บ่งบอกในเรื่องของหน้าที่การงานที่เรียกว่าชิลๆสบายๆนะคะวันนี้จะมีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะนะเพียงแต่ว่าตัวเราต้องเปิดใจยอมรับนะคะนะกับหลายๆอย่างต้องรู้จักปล่อยวางบ้างด้วยนะคะนะเพราะว่า The Fool ขึ้นมาเรียกว่าไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายนะคะคิดบวกคิดดีนะคะนะแล้วสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะหกถ้วยมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปพบมิตรเก่าได้พบเพื่อนเก่านะคะนะได้พบคนรักเก่านะคะนะเดินทางไปในสถานที่เดิมๆนะคะใครที่มีปัญหาทะเลาะกันเคืองกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะหกถ้วยนะคะยังบ่งบอกว่านะคะนะมีโอกาสที่จะแบบเอ่อใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของอาชีพนะคะนะดูแลผู้ป่วยนะคะนะดูแลเด็กนะคะสี่ถ้วยหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดแล้วก็หวังเอาไว้นะคะนะเพราะฉะนั้นเรียกว่าสถานการณ์ของคนเกิดวันพฤหัสในวันนี้นะคะเรียกว่าต้องปล่อยวางนะคะอย่าไปเครียดนะคะอย่าไปคิดให้มันมากมายนะคะทำหน้าที่ของตัวเราเองที่ให้ดีที่สุดนะคะนะรวมถึงระมัดระวังในเรื่องของเอกสารนะคะนะให้มีความรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสยังมีเพื่อนที่ดียังมีมิตรที่ดีนะคะนะมีที่ปรึกษาที่ดีมีคู่หูที่ดีเข้ามานะคะนะเพียงแต่บางครั้งตัวเราอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเอาแต่ใจนะคะขี้เหวี่ยงขี้วีนมากจนเกินไปนะคะนะเรียกว่าอะไรก็ไม่ได้ดังใจอะไรก็หงุดหงิดไปหมดนะคะนะช่วงนี้ก็เรียกว่าต้องรู้จักคิดบวกเข้าไว้นะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะคนเกิดวันพฤหัสกินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งเสื้อผ้านะคะสิ่งต่างๆเรียกว่าใช้ไว้ก่อนนะคะหมดหมดหาได้นะคะคนเกิดวันพฤหัสนะเออเรียกว่ายังโชคดีนะคะแต่ก็ต้องรู้จักรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะบางคู่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าเบื่อเบื่อนะคะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งนะคะนะอยากเป็นโสดนะคะอยากเป็นอิสระนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสถ้าใครที่มีปัญหาทะเลาะกันโกรธกันเคืองกันนะคะนะก็เรียกว่าให้หันหน้านะคะมาปรับความเข้าใจกันจะดีกว่านะคะนะเพื่อที่ว่าชีวิตคู่นะคะชีวิตรักของเรานะคะจะได้ยังดำเนินต่อไปได้นะคะเพราะเรียกว่าคนเกิดวันพฤหัสนะคะบางครั้งก็ งี่เง่าเนาะมีเรื่องงี่เง่าโดยไม่ใช่เหตุน่ะเอองอนแบบไม่ไม่ใช่เหตุนะคะนะ แต่ก็เรียกว่าเงินเพื่อที่จะให้งอนเพื่อที่จะให้คู่ครองคนรักมางอนง้อเท่านั้นเองนะคะนะหรือใครบางคนอาจจะงอนเพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะถ้าเป็นคนโสดนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่า The Fool นะยังรักอิสระยังไม่ผูกพันนะคะนะหรือใครบางคนนะคะอาจจะกำลังรอคอยความรักครั้งเก่าๆนะคะอยู่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคนเกิดวันพฤหัสเป็นคนที่เลือกมากเลือกเยอะนะคะนะหาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะเพราะเรียกว่าบางครั้งนะคะคนเกิดวันพฤหัสเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีความระมัดระวังนะซุ่มซ่ามเหมือนกันนะคะ รวมถึงนอนไม่ค่อยจะหลับนะคะช่วงนี้นะนอนหลับๆตื่นๆนอนไม่เต็มตื่นนะคะ สุขภาพก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ ท้องร่วงท้องเสียนะคะนะโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะนะปวดท้องนะคะนะรวมถึงจะมีในเรื่องของการเป็นริดสีดวงด้วยนะคะหรือใครบางคนนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญนะคะนะหรือ อาจจะมีในเรื่องของการเป็นจิตอาสาทำบุญเล็กๆน้อยๆตามตู้บริจาคก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าบุญยิ่งหมั่นทำนะคะก็จะมีสิ่งดีๆค่อยๆสะสมกันไปนะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยนะคะถ้ามีในเรื่องของตัวเลขนะสี่ถ้วยมันต้องบวกหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งนะคะนะหรืออาจจะเป็นตัวเลขเก่าๆก็ได้นะคะอาจจะให้โชคนะคะตัวเลขแปลกๆตัวเลขเรียงๆตัวเลขเบิ้ลๆนะคะจะให้โชคได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลขศูนย์เลขหกแล้วก็เลขสี่นะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะ มาดูนะคะคนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างคนเกิดวันศุกร์หนึ่งดาบนะคะเรียกว่างานหนักงานเหนื่อยงานเยอะนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะหนึ่งดาบต้องอดทนต้องสู้ต้องฝ่าฟันนะคะ แล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ Chariot นะคะจะได้รับข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานจะมีในเรื่องของการเดินทางการติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะการเดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการสอบการแข่งขันนะคะแปดถ้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะนะเดินทางยามกลางค่ำกลางคืนนะคะหรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะทำงานกันแบบดึกๆดื่นๆกันเลยทีเดียวนะคะทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำนั่นเองนะคะหนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะการงานการเรียนการสอบแข่งขันนะคะจะประสบผลสำเร็จจะได้รับข่าวดีจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะนะหรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการวางแผนงานการวางโครงการการมีไอเดียมีโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะช่วงนี้นะคะหาเงินเก่งนะคะขยันค่ะแต่ก็มีรายจ่ายออกไปเหมือนกันนะคะรวมถึงคนเกิดวันศุกร์นะคะมักจะพึ่งพาลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะนะในช่วงนี้การค้าการขายนะคะควรจะมีในเรื่องของการโยกย้ายสถานที่นะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการค้าขายที่แบบค้าขายกันช่วงเช้ามืดนะคะนะหรือช่วงค่ำๆเย็นๆนะคะเรียกว่าจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนั่นเองนะคะ หมอฟ้ามองว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะยังมีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดนะคะนะ ทั้งรายได้จากใกล้นะคะจากไกลนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าห่างเหินกันนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะด้วยหน้าที่ด้วยการงานนะคะหรือใครบางคนอาจจะอยู่ไกลกันนะคะนะอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศนะคะนะทำให้ความรักมันดูหมางเมินนะคะดู ดูเหมือนกับว่าบางครั้งคนเกิดวันศุกร์ก็เหนื่อยๆกับความรักนะคะบางคู่บางคนนอนด้วยกันนะคะก็ยังหันหลังให้กันนะคะนะเรียกว่าอาจจะอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะเหนื่อยนั่นเองนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักนะคะได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะได้คู่ต่างประเทศด้วยนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันศุกร์นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะความดันไมเกรนนะคะนะปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกนะคะเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกนะคะนะระบบทางเดินหายใจนั่นเองนะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะช่วงนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะนะมีโชคจากทะเบียนรถนะคะมีโชคจากตัวเลขจากความฝันนะคะ แต่ถ้าตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะนะก็มีเลขหนึ่งเลขเจ็ดนะคะ แล้วก็เลขแปดนะคะที่จะให้โชคนะคะคนเกิดวันศุกร์ถ้านอนไม่ค่อยจะหลับนะคะหมอฟ้าแนะนำให้สวดมนต์ก่อนนอนนะคะเพราะว่าช่วงนี้ใครบางคนอาจจะนอนดึกๆดื่นๆกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะ มาดูนะคะคนเกิดวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรบ้างคนเกิดวันเสาร์ Judgment นะคะช่วงนี้เรียกว่าวางแผนอะไรไม่ได้เลยนะคะนะหลายสิ่งหลายอย่างปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ Judgment นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะ Judgment เป็นไพ่ของการที่แบบการตัดสินคดีความนะคะการถูกปลดปล่อยนะคะนะเรียกว่าเป็นในเรื่องของกฎแห่งกรรมนั่นเองนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะรวมถึงคนเกิดวันเสาร์นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในสถานที่โบราณสถานนะคะเดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะ The Emperor นะคะนะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะนะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะนะได้ติดต่อกับ ในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะนะหรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคอยให้การอุปถัมภ์คอยให้การช่วยเหลือได้ด้วยเช่นกันนะคะราชินีพระจันทร์นะคะนะไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์เส้นลางสังหรณ์แม่นยำนะคะคนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่ใบใหญ่ถึงสามใบเลยนะคะเรียกว่าสิ่งที่ทำอยู่สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังสิ่งที่รอคอยจะประสบผลสำเร็จแน่นอนนะคะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะนะหรือใครบางคนช่วงนี้ถ้าเกี่ยวข้องในเรื่องของคดีความนะคะถ้า ตัวท่านไม่ผิดนะคะมีโอกาสที่จะหลุดพ้นนะคะนะจะมีคนที่ดีๆนะคะเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองนะคะนะก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์นะคะหาเงินเก่งนะคะนะ กินเก่งทานเก่งใช้เงินเก่งนะคะคุณผู้หญิงอาจจะหมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมความสวยความงามการทำศัลยกรรมนะคะหรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการบนบานนะคะการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะใครที่มีในเรื่องของการบนบานเอาไว้นะคะเจ็ดดาบนะคะ Judgment อย่าลืมไปแก้บนนะคะนะ เดี๋ยวชีวิตมันจะติดติดขัดขัดนะคะเออใครบนบานเรื่องอะไรไว้นะคะก็ลองคิดคิดกันให้ดีเนาะ เพราะว่าเจ็ดดาบนะคะต้องระวังในเรื่องของการที่แบบการถูกลักถูกขโมยการถูกงัดแงะด้วยนะคะนะหรืออาจจะมีในเรื่องของการถูกแทงข้างหลังการถูกหักหลังนะคะหรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเป็นสายลับนะคะนะอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการโยกย้ายก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าทางด้านที่ดีนะคะการเงินเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์หาเงินเก่งนะคะนะมีโชคลาภลอยมาแบบฟุกๆด้วยนะคะลองดูนะคะตัวเลขจากความฝันนะคะจะให้โชคนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะต้องระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามปัญหารักสามเศร้านะคะใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่นะคะระวังคนรักจะจับได้นะคะรวมถึงใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะนะยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้นั่นเองนะคะแต่อาจจะมีคนแอบมาร่วงรู้ได้นะคะเพราะว่าไพ่ Judgment มามันจะเป็นในเรื่องของการถูกเปิดเผยนะคะนะถ้าเราทำทำผิดทำไม่ดีอยู่นะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจเรียกว่าเจอปุ๊บถูกใจในทันทีนะคะนะหรือใครบางคนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะช่วงนี้นะคะมักจะมีคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะเข้ามาเกี่ยวพันนั่นเองนะคะ ในเรื่องของสุขภาพคนเกิดวันเสาร์นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของกระดูกเข่าข้อนะคะนะปวดบ่าปวดไหล่ความดันไมเกรนอาการวิงเวียนศีรษะไตกระเพาะปัสสาวะนะคะอย่าอั้นฉี่อั้นเยี่ยวนะคะทานน้ำเยอะๆนะคะนะคนเกิดวันเสาร์รวมถึงให้หมั่นทำบุญด้วยนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคโชคลาภมีนะคะนะคนเกิดวันเสาร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับโลงศพกับคนตายนะคะซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะทำบุญกับมูลนิธินะคะโดยการบริจาคเลือดก็ได้บริจาคสิ่งของก็ได้นะคะนะช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการเป็นจิตอาสาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะนะมีเลขอะไรกันบ้างเรามาดูนะคะ เลขศูนย์เลขสี่แล้วก็เลขสองนะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ ต่อไปนะคะก็จบลงแล้วการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะต่อไปจะเป็นในเรื่องของเลขมงคลประจำวันนะคะนะเลขมงคลประจำวันศุกร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมมาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีนะคะจะให้เป็นตัวเลขอะไรกันบ้างนะคะ The Lover นะ เลขสาม อ่ะเลขเก้าเรามาดูนะคะเลขมงคลนะคะที่ไพ่ยิปซีให้ในวันนี้นะคะมีเลขหกเลขสามแล้วก็เลขเก้านะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ